สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พิมมาเก็บ เนี่ยอยู่ข้างบ้านนะคะ อันนี้มะกรูดค่ะ ลูกมะกรูดนะคะ ไม่ใช่ตัวมะกรูดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใบมันนะคะ เดี๋ยวมาตัดใบมันด้วย เอาเก็บไปให้แม่ค้านะคะ เอาไปให้เขาขายค่ะ อุ้ยมะกรูดนี่เดี๋ยวอย่าง เราไม่ได้ขายนะคะ แต่เอาให้เขาอะ คนแถวบ้านนะคะ อยาก มะกรูดมันก็เนาะ ดูค่ะลูกจะอยู่ข้างบนนู้นนะ บันไดปีนค่ะ ตรงนี้หมดแล้วเดี๋ยวอ๋อเนี่ยซ่อนลูกมันซ่อนอยู่นะคะ <coughs> แล้วก็ใบชะพลูนะคะจะขึ้นรกเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวตัดได้เขา เอาไปให้เขาค่ะ ไม่ได้ขายให้เขานะคะ เอาไปให้เขาขายค่ะ ก็ คนแถวบ้านช่วยเขาไป อันนี้ กอกล้วย นี่ค่ะ นี่เนี่ยเห็นลูกตรงนี้อ๋อเมื่อกี้มองไม่เห็น ต้องใช้บันไดค่ะสอยเขาไม่เป็นนะคะสอยไม่ถึง สอยไม่ถึงนี่ค่ะ เอาไปลูกเล็กเข้าไป โอ้นู่นอีกนู่นอีก นู่นอีกค่ะ ต้องเอาไม้โน้มลงมานะคะ อันนี้ลูกยังเล็กอยู่ค่ะนี่ค่ะ ยังเช้าอยู่เลยนะคะพี่พิมก็ขึ้นมา เดี๋ยวว่าจะวิ่งไปตลาดเอาไปให้เขา เมื่อวานนัดเขาว่าเย็นจะตัดให้เขา แต่เราเนี่ยหลังคาบ้าน พอดีเรากลับเย็นนะคะกลับเย็นก็เลย ไม่ได้ตัดให้เขา อันนี้ลูกตำลึง เห็นมีลูกตำลึงดิบนะคะเนี่ย จะเอาไป ดองได้เลยนะตำลึง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่ค่ะลูกตำลึง ตำลึงสุก อันนี้ลูกตำลึงดิบ เอาไปเพาะพันธุ์เนี่ยเอาไปเหวี่ยงมัน เอาไปเหวี่ยงตรงไหนดีโอ้ยสุกเลยเนี่ย เอาไปเหวี่ยง มดแดงก็เริ่มมีแล้วนะคะ มดแดงก็เริ่มมีแล้วครับ ต้องย้ายบันไดครับเอาไม่ถึง เดี๋ยวย้ายบันไดไปด้านโน้น เดี๋ยวลงก่อน <coughs> ค่ะอีลุงตุงดัง เดี๋ยวย้ายบันไดมาด้านนี้นี่โอ๊ยโอ๊ย ร่วงแล้วค่ะโทษที ย้ายบันไดมาด้านนี้ มันมืดเนาะ มันสายนะคะ ไปก่อน2 โมงก็ยังดีกว่าเขาจะขายได้นะคะ นี่ค่ะ มองเห็นไหม มันจะมืดๆเนาะ เดี๋ยวบันไดมาพาดด้านนี้ พาดด้านนี้ กิ้งกือนี่มันก็เยอะมากๆเลยค่ะ เบื่อมันจังเลยอ่ะ มันเป็นป่าเนาะ นี่ค่ะ ลานกิ่งเขาไปมั่งแล้วเขาพาดไปบนหลังคานะคะ จ้างเขา ทำเองก็ไม่ได้ ตอนนี้ต้องคอยตัดเขาไว้ อันนี้ซุ้มนมแมวนะคะเนี่ย กับข่อยอะเราต้องตัดข่อยออกนะคะพี่พิมพ์ต้องเลื่อยเองนะจ้างเขาก็ ไม่มีสตังค์นะคะ นู่นอันนี้ต้นข่อยนะกับต้นนมแมวเนี่ยอันนี้ข่อยต้องเลื่อยอะเดี๋ยวเข้าไปเลื่อยได้ค่ะ อันนี้มะขามเทศนะคะ <coughs> โตไวค่ะราก เขาจะโตไวเดี๋ยวเขานั่นก็จะฟัดเอาเขาออกนะคะ ค่อยๆเลื่อยตรงโคนเนี่ย เพราะว่ามันมีมะม่วงอยู่ มะม่วงอยู่ชิดเขาอยู่เนี่ย เขาก็จะแย่งอาหารนะนี่คือมะม่วงค่ะ น่าจะเป็น แก้วขมิ้นนะคะ ใบโตๆนะคะ เด็ดใบดมกลิ่นแล้วน่าจะเป็นแก้วขมิ้นนะ นู่นนะเดี๋ยวเราต้องตัดยอดไว้ไม่ให้เขาสูงค่ะ แก้วขมิ้นรากเขาจะกวน ไม้อื่นนะคะแย่งอาหารไม้อื่นนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ก็ไปตัด ใบมะกรูดแล้วก็ลูกมะกรูดต่อนะคะขอลงแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ